สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับหมูตันจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศของบ้านจอป่าคานะครับวันนี้นะครับหมูตันและฮาซูอาคาได้มาเที่ยวที่หมู่บ้านจอป่าคานะครับ
No, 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 no.
สวัสดี ครับ พูดหน่อยครับท่าน <laughs> ปาชื่อมาชื่อท้าเด้ง <laughs> นี่นะฮะ หมูตันกับฮาซูนะฮะกำลังอยู่ที่บ้านจอป่าคาตำบลแม่จันอำเภอ อะไร
แม่จัน
อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ มาดูกันเลยนะฮะบรรยากาศของบ้านจอป่าคาจะเป็นอย่างไรนะครับ
เอา
ระหว่างทางนะครับพบเจอกันภัยหญ้าคาแบบของอาคานะครับ นี่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงภัยหญ้าคาแบบนี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆเลยนะฮะก็คือมีตอกนะฮะตอกเห็นไหมตอกนะฮะ เป็นตอกที่ทำจากไม้ไผ่แล้วก็ตามมาด้วยหญ้าคาแบบนี้นะฮะ เอาไปชุบน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ ต้องชุบน้ำก่อนด้วยถ้าไม่ชุบน้ำแล้ว หญ้าคาอาจจะแตกหักได้นั่นเองนะฮะ ก็ดูพี่เขานะครับ การสานแบบนี้นะเป็นการสาน แบบโบราณนะใช้มาจนถึงทุกวันนี้ ก็แกนในการทำไม้ แกนในการทำไผ่หญ้าคานะฮะก็คือใช้ไม้ไผ่ นะครับมี2อันด้วยกัน1นี่ก็คือ เป็นแกนหลักแล้วก็อันที่2เนี่ยสำหรับ ทำให้เป็นระเบียบละมั่งนะฮะ ก็ตามด้วยตอก ก็หยิบจับหญ้าคานะฮะก็ทำการสานเลย เป็นการไผ่หญ้าคาแบบของชนเผ่าอาคาที่ยังคงมีการสืบสานมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะอุปกรณ์หลักๆตามมาดูเลยนะฮะมีอะไรบ้างก็คือนี่ตอก ทำจากไม้ไผ่นะครับแล้วก็ อุปกรณ์วัตถุดิบชิ้นต่อมาก็คือหญ้าคาเลยนะฮะหลักๆเลยหญ้าคาตอกแล้วก็ไม้ไผ่แบบนี้นะฮะไม้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ผ่าอย่างไรก็ได้นะให้เป็นแกนกลางของตัวไผ่หญ้าคานั่นเองนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วย ฝีมือล้วนๆเลยท่านผู้ชมการไผ่หญ้าคาแบบนี้นะฮะต้องใช้ความอดทนสูงด้วยนะครับ มาดูเลยนะฮะว่าไผ่กันอย่างไรนะครับ โอ้ยยทุ่งอะไรอยู่นมันเนี่ยเจ้า
อันนี้แถวที่ทั่วงาตัวลอยบ่บ่แล้วมาเทเนี่ย
งามาจะไปยิมซุ่มเต้นเย่เด็กอะไรด้วยงาอามีมาสิเทมีมเต้นเย่อะไรด้วย
ตัว
นอบัวตัวตัวเนี่ยจุกตัวงาเง
งาจีแต่มาเทเนี่ยเลย
ไอ้มันก็ตัวถ้าอีเจบ่อีพา
แต่เมียงานในแถวเดียวชมไม้ดึงมาเยอะหมอ
การไพหญ้าคานะครับท่านผู้ชมนะฮะ
มาเทเนี่ย
ยิ่งถ้าเรานะครับยิ่งถ้าเราจับหญ้าคาแบบนี้นะฮะยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะแต่ก็ถ้าเยอะไปก็เดี๋ยว มัดไม่ได้นะก็ต้องให้มันมีพอดีพอดีการไพหญ้าคานะฮะคือจะมีความหนาเนี่ยที่แตกต่างกันแล้วแต่คนไทยนะฮะถ้าหยิบแค่ประมาณ 3-4 อันเนี่ยความหนาของไพหญ้าคาก็จะบางแต่ถ้าเรายิ่งจับหลายๆอันอย่างนี้นะฮะประมาณอย่างนี้ นี่ประมาณอย่างนี้ 7-8 อันอย่างนี้นะฮะ อายุการใช้งานของไผ่หญ้าคาเนี่ยจะใช้งานที่ได้นานยิ่งกว่านะฮะยาวนานเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เทคนิคนะฮะ เคล็ดลับของการทำหญ้าคานี่ก็คือว่ายิ่งอายุการใช้งานอยู่ได้ยาวนานเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราหยิบจับตัวหญ้าคาเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นั่นเองนะครับ นี่นะฮะเห็นแบกมานะฮะ แบกมาแล้วนะครับ ที่นี่หมู่บ้านจอป่าคาตำบลแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับนะฮะถ้าใครอยากได้มาติดต่อได้นะครับที่นี่นะฮะที่บ้านจอป่าคา มีหญ้าคาเยอะเลยนะเห็นสต็อกไว้นู่นเลย ตามมาดูเลยนะครับ โอ้ นู่นนะครับท่านผู้ชม เพียบเลยนะฮะเพียบเลย อยากได้สั่งมาได้นะฮะติดต่อมาได้ที่นี่เลยนะที่หมู่บ้านจอป่าคานะครับใครสนใจอยากได้หญ้าคาแบบของอาคานะฮะ ต้นฉบับของอาคาจริงๆเลยก็มาที่นี่นะครับบ้านจอป่าคาตำบลแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ถ้าสั่งไว้ล่วงหน้าจะเป็นการดีนะฮะเพราะคิวงานเยอะนะฮะนี่คือเขาสั่งไว้แล้วนะครับจะหมดแล้วนะฮะหมดแล้วทำใหม่หมดแล้วทำใหม่อย่างนี้นะครับสั่งไว้ล่วงหน้าแม่ค้าจะได้เตรียมตัวนะฮะเตรียม ในเรื่องของวัตถุดิบในการสานหญ้าคาด้วยนะฮะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวหมูตันจะขึ้นเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะครับให้ท่านผู้ชมจะได้สั่งซื้อสินค้าได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจหญ้าคานะฮะ มาสั่งซื้อได้ที่จอป่าคา ตำบลแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ เวลาตอกหมดก็มีเทคนิคในการต่อด้วยนะครับ แล้วพบกับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับความรู้ดีๆ ทางช่องหมูตันด้วยนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้หมูตัน เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูตันได้ทำคลิปสิ่งดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ